เซตนี้หกร้อยบาท เราสามารถกินของแพงได้ในราคาหลักร้อย โอซาก้า ร้านนี้เลย
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
kinyuud はいはい。
วันนี้กิ๊กกับมิจิเรามีร้านอิซากายะราคาถูกในย่านอะไรมิจิ
ナンバ
นัมบานั่นเองค่ะ ขอดูเมนูหน่อยมีภาษาอังกฤษปะ
ーไม่มี
ไม่มีเลยทุกคน ดูเมนูจ้ะ ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย เป็นร้านที่คนญี่ปุ่นมาจริงๆแล้วดูนี่ กี่อันก็คือ
อันนี้本日のおすすめ。
ดูนี่ ถ้าเป็นเมนูแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเมนู standard ที่มีทุกวันนะ
うん。
แต่ถ้าเป็นเมนูสีขาวนี่คือเป็นเมนูแนะนำเฉพาะวันนั้น แต่ดูดิ อ่านง่ายๆนะไม่จีนะ
ね。
อ่านง่ายๆนะเอาจริงๆ <laughs> อ่านได้นะทุกคน
อ่านได้นะ
ทำไป
はい、乾杯。
ทุกคนไปดื่มกันก่อน เป็นไง
เบียร์อร่อย
เบียร์เลย
อืมพรีเมียมมอลต์
เอา premium malt เหรอโอ้
อร่อย
อันนี้ของกิ๊กเหมือนเดิมนะคะ กิ๊กเป็นคนที่ดื่มวิสกี้เนาะ ก็เลยจะเป็น
ไฮบอล
highball คือรีวิวทุกทีก็ดื่ม highball ตลอด ชื่นใจ ก่อนที่จะเริ่มคลิปก่อนที่จะไปกินก็ต้องเครื่องดื่มก่อนเนี่ยแหละ <laughs> ทุกครั้งเลยนะ
เนี่ยหิวน้ำใช่ไหมเนี่ย
เรียกว่ากระหายดีกว่ากระหายไม่ใช่กระหายก็คือคอแห้งเออคอแห้งกระหาย
คอแห้ง
ต้องดื่มก่อนแน่ๆนะคะ ร้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเหมือนกับว่าก็จะมีซูชิแล้วก็อิซากายะอยู่รวมกัน แต่ว่าเมนูหลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกปลาอะไรพวกเนี้ย
ปลาแบบนี้
เยอะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะสั่งพวกเมนูแนะนำมาให้ด้วย แล้วแบบ เดี๋ยวจะมาให้ดูเพราะว่าร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดาตั้งแต่เมนูแล้วเพราะว่าไม่มีภาษาอังกฤษเลย
ไม่ธรรมดา <laughs>
โอ้ทุกคนดูอย่างแรก ชื่อเมนูอะไรไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้ありがとうございますมีจานใส่โชยุด้วยนะ
ชื่อเมนูว่า
ชื่อเมนูว่า
天然インドマグロの中トロぶつ切り。
โหโคตรยาวเลยอะ จะจำได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องจำเนาะ
うん、じゃんじゃん。
อ่ะ เมนูขึ้นมาตรงนี้เลยจ้ะ ชื่อเมนูขึ้นมา ทุกคนดูเนื้อปลามากุโระดิ
よーすっげえ中トロ。
โอ
これ、わさびいっぱいいるパン。
้ ได้อยู่นะ
おお、
อืม
油いっぱい。ไขมันเยอะมาก
โอ้ เป็นไง
とろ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 。ละลายมากอร่อยจริงอร่อยจริง
นี่ทุกคนเป็นไง ดูเนื้อปลาก่อน น่ากินเนาะ คือเมื่อกี้ อุ้ย คือเมื่อกี้ อุ้ย คือเมื่อกี้ อุ้ย ไม่จริง
กินกินกิน
ปลาสดมากเลยอะยังเป็นอยู่เลย เดี๋ยวจิ้มโชยุก่อน โหสดมากยังดิ้นอยู่เลยอ่ะตายแล้ว อืม อืม น้ำมันแบบออกมาเลยเนาะ
ใช่ไหม
ละลายเลยอ่ะ
ละลายตรตร
ทุกคนอร่อยมาก อันนี้เนี่ยยังไม่ใช่เมนูที่สุดยอดที่สุดนะ นี่แค่เปิดคลิปเองนะยังสุดยอดขนาดเนี้ยหืม โอ้โหนี่ทุกคนและนี่คืออีกหนึ่งเมนูที่อยากที่จะแนะนำทุกคนเห็นซูชิป่ะมีปลามากุโระแซลมอนบุริอาจิโฮตาเตะอันนี้คือเมนูแนะนำและที่สำคัญมีเบียร์อีกหนึ่งแก้วที่มิจิกินไปแล้วเซตนี้ชุดนี้ดูดีๆนะราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน เยนหรือว่าสามร้อยบาท สุดยอดถูกมากเลยนะเพียงแต่ว่าซูชิเนี่ยวันนั้นเนี่ยอะไรที่เขาแบบปลาอะไรอร่อยหอยอะไรอร่อยเขาจะมาให้เรากินเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกมากจริง
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยถ้าทุกคนมาอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้หรืออาจจะเป็นแบบนี้อันนี้ไม่รู้ไงคือแต่ว่าวันนั้นอะไรอร่อยเขาจะเอามาให้เรากิน
ๆคำเดียว無理やな。
อร่อยมาก นี่ทุกคนและนี่คือเมนูแนะนำนั่นเองนะคะภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอซุซุเมะก็คือเมนูแนะนำกิ๊กกับมิจิก็เลือกไปเห็นปะซูชิเบียร์ก็คือเมนูโอซุซุเมะแล้วก็นี่จ้ะ เมนูนี้ก็โอซุซุเมะ
ใช่
และยังเหลืออีกหนึ่งเมนูก็โอซุซุเมะก็คือเมนูแนะนำหรือพูดง่ายๆรูปเนี้ยที่ติดฝาผนังอยู่เนี้ยเป็นเมนูแนะนำทั้งหมดและกิ๊กกับมิจิก็สั่งมาทั้งหมดสามเมนูเลย
สั่งสั่งร้านเนี่ย
แนะนำเลยคือเราบางทีเราเป็นต่างชาติอะเราก็ไม่รู้อะไรอร่อยอะแต่ถ้าเขาแบบเมนูแนะนำอะคือถ้าร้านเขาแนะนำอะก็แสดงว่าอร่อยป่ะถ้าเรากินเมนูแนะนำแล้วไม่อร่อยก็เช็คบิลแล้วกลับนั่นเอง นี่ทุกคนแล้วเมนูอันแรกเห็นป่ะ ที่เป็นมากุโระอะแล้วทุกคนดูเนื้อปลาดิแล้วดูเขาให้มาเยอะมากเลยนะ จานเนี้ยเก้าร้อยเยนสองร้อยเจ็ดสิบบาทโคตรถูกอันนี้คือถูกมากๆอืมแล้ววาซาบิเยอะขนาดนี้เราจะกินได้จริงๆใช่ไหมมิจิ
ถูกมาก
<laughs> โอ้ยมีขึ้นจมูกกันบ้างแหละ อืม อร่อยมาก
อร่อยนะ
ของเขาสดมากเลยนะ ร้านนี้นะคะทุกคนในบรรดาคนญี่ปุ่นเนี่ย ดังมากเลยนะแล้วก็ที่โอซาก้าเนี่ยมีหลายสาขา ใครใกล้ที่ไหนก็สามารถไปได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยกิ๊กกับมิจิเรามาสาขานัมบะนั่นเองนะคะ โอ้โห
ชิ้นใหญ่มาก
ทุกคน คือต้องกางตะเกียบกันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ไม่เห็นข่าว
ไม่เห็นข้าวนี่คือซูชิแล้วนี่บุหรี่แบบมันมีกี่ชิ้นน่ะ นี่ชิ้นเดียวเหรอเนี่ย
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว กินกันเดียว 無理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 。
อุ้ยดูดิ
เอาจะคีบยังคีบไม่ได้เลยดูดิคีบยังคีบไม่ได้เลยมันใหญ่มาก ลำบากนะ ไม่รู้ว่าจะพอละ ไม่ขึ้นอ่ะวิจิ โอ้ยชิ้นหนามาก นี่คือบุหรี่หนึ่งชิ้นนะคะทุกคน สุดยอด
ลำบากว่ะอันเนี้ย อันเนี้ยลำบากจริง โอ้ สุดยอด นี่แค่ชิ้นเดียว คือสุดยอดไม่พอนะ กินยากด้วย คำเดียวกินไม่ได้เนาะ อร่อย อื้อหือบุหรี่ดีมาก มีมันแทรกอย่างดีมาก แล้วดู
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากเหมือนสองชิ้นอะแต่แค่ชิ้นเดียวเองอะ กินได้ไม่หมดหรอก
その生ウニの
はい
値段はこの値段でいくんで、もう今日中にちょっと出さないと
โอ้ すごい
匂いがすごいきつい。
เฮ้ยทุกคนดู และนี่คือหนึ่งเมนูแนะนำแล้วทุกคนดูเขาให้มาดิ อันนี้คือเซตเดียวกันเลยมีไข่ปลาแซลมอนแบบซูชิทะลักขนาดนี้รวมถึงอูนิ มาเป็นกล่องแบบนี้ อันนี้ราคา
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเยน
จริงเหรอเนี่ยคือแบบ
จริง
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน เซตนี้ หกร้อย บาท ทำไมมันถูกแบบนี้ถูกมาก นี่นี่นี่มิจิดูใกล้ๆ แล้วเมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยให้พิเศษเลย ปกติเนี่ยบางทีก็เป็นอูนิไข่ปลา
ครึ่ง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไข่หอยแม่น
ไข่หอยเม่นประมาณครึ่งหนึ่งแล้วมีปลาอย่างอื่นนู่นนี่ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า แต่ละวันเนี่ยเมนูอะไรที่เขาแนะนำเขาก็จะเอามาให้เรากินนั่นเอง โอ้โห แล้วเมนูนี้ยังไงก็ต้องกินน่ะ คือมันจะแบบมันคุ้มไหมว่าวะหกร้อยบาทอะ
คุ้มมาก
มิจิเขาได้กำไรไหมเนี่ย
อืม
เขาไม่น่าจะได้กำไรนะ เพราะแค่นี้เนี่ยถ้าไปซื้อประเทศไทยก็พันห้าไหม
แต่ที่ญี่ปุ่นก็สองพันเยนก็ซื้อมาได้นะ
พันห้าสองพันนะ เออที่ญี่ปุ่นนะสองพันเยนแค่ค่านี้เฉยๆก็คือซื้อไม่ได้แล้วนะ เรียกตัวใจมาถูกมาอีก เราก็คือสั่งเยอะมาก แล้วเขาเขาก็ให้เยอะมากรู้จะกินยังไงหมดวะเนี่ย <laughs> ทุกคนดูนี่ดิ เฮ้ยเขาให้แบบ เยอะมากอ่ะ นี่คือ หนึ่งกล่องเลยหกร้อยบาท และยังมีไข่ปลาแซลมอนล้นๆขนาดนี้ ชิมก่อน อืม อร่อย หอมมาก สดมากด้วย ทุกคนบอกได้เลยว่าใครมาโอซาก้าไม่มาร้านนี้คิดว่าพลาดว่ะ พลาดมาก มิจิ
ต้องกินแบบนี้
โอ้ มิจิจะเอาอูนิไปใส่กับไข่ปลาแซลมอนอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องกินแบบนี้
ทุกคน มันมากไปไหมอะเมนูเนี้ย ไปมิจิกินดิ โอ้ย ตายแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะ
<laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ
นะแล้วก็ต้องกิน
<laughs> ต้องกินเนาะ คุ้มมากอะ ทุกคนคิดว่าไง เซตนี้หกร้อยบาท คุ้มไหม ทุกคนดูดิ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่านี่อูนิทั้งกล่องและยังมีซูชิไข่ปลาแซลมอนแบบหน้าล้นทะลักขนาดนี้ เซตนี้ หกร้อย บาท โอซาก้าแบบมีแต่ของเด็ดๆแล้วแหละ ปกติเขาบอกเขาจะมีปลานู่นนี่ mix มาให้ให้แบบว่าเต็มจานแบบนี้เลยนะ แต่วันนี้ปลาเธอเธอสั่งซูชิไปเยอะแล้ว เธอไม่ต้องกินหรอกปลาเปอร์ดิฉันให้ไข่หอยเม่นไปกล่องหนึ่งแล้วนี่มากินรวมแบบนี้ อื้อหือ ราดไปเยอะ โอ้ ทุกคน กินข้าวหรือยัง กินเลยกินเลย ดูนี่
โอ้ โอ้やばいね。
สุดยอด คำนี้เพื่อทุกคนเลยนะคะ อืม
กินด้วยมีความสุขไม่ใช่อร่อยนะมีความสุขนะ
มีความสุขมาก เราสามารถกินของแพงได้ในราคาหลักร้อย โอซาก้า ร้านนี้เลย อันนี้เนี่ย ไม่อยากกินเลยนะ เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เนี่ยใส่เยอะๆ ใส่ฉ่ำๆ อันนี้เพื่อทุกคนเลยนะ กิ๊กไม่อยากกินเลยนะไม่จริงเนาะ
でも反対側も見てみ。
เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงข้ามป่ะ โอ้โห
がมากเกินไป
ฝั่งตรงข้ามคือไม่เห็นข้าวเลยอะเห็นแต่ไข่ปลาแซลมอนกับนี่ ไข่หอยเม่นจ้าทุกคน เราจะเรียกเมนูนี้ว่าซูชิหน้าล้นซูชิหน้าทะลักหรือว่าไม่เห็นซูชิแล้วจ้ามีแต่ซาชิมิอย่างนี้หรือเปล่า คุ้มไหม แบบนี้คุ้มไหมทุกคนแบบนี้คุ้มไหม